สวัสดีค่ะ มื้อนี้มีไอเดียมาฝาก ไปซื้อน้ำแข็งมามื้อนี้ค่ะ มื้อนี้ไปซื้อน้ำแข็งมาว่าสิกินกับน้ำเป๊ปซี่พอให้หายเหนื่อยนะคะ ก็เลยมีไอเดียดีๆมาฝากนะคะ ความสะอาดพร้อมนะคะ ช่วงนี้เป็นมันโรคภัยมันก็หลาย แฮ่งโควิดนะคะ โควิด-19 นะคะ เราก็บ่รู้ว่ามันสิมานำอากาศหรือมานำฝุ่นหรือมานำอันใด เราก็บ่รู้นะคะ ทีนี้ก็เลยมีความคิด มีไอเดียขึ้นนะคะ ว่าถ้าว่าเรามีกระติกน้ำจั่งซี้กินอยู่บ้านนะคะ ทุกครอบครัวสิมีกระติกน้ำแบบนี้เนาะค่ะ เราก็มาหาวิธีที่ว่าเราสิลดแบคทีเรีย แล้วก็ลดหลายๆอย่างนะคะ ป้องกันโรคภัยนำ มันก็ความสะอาดในของเรานำนะคะ ก็คือว่าเรามีกระติกน้ำใบนี้นะคะ สิเฮ็ดจั่งใดบ่ให้มันเปื้อนฝุ่น บ่ให้มันเปื้อนขี้ดินนะคะ ด้วยความเคยชินของเราเนาะค่ะ เวลาเราสิเปิดฝากระติกน้ำกินแม่นบ่ เราก็สิจับปึ๊บ แล้วก็สิวางลงพื้นปั๊บแบบนี้นะคะ ทีนี้ก็เลยมีความคิด มีไอเดียขึ้นมาว่าเฮ็ดจั่งใดเราสิบ่ให้ฝากระติกน้ำตัวนี้เปื้อนดินหรือเปื้อนแตะพื้นนะคะ ก็เลยมีวิธีมาบอกพี่น้องนะคะ แบ่งปันกันนะคะ คือว่าถ้าบ้านใดมีกระติกน้ำที่ว่ามันสมบูรณ์บ่แตกนะคะ มีหูแล้วก็ฝากระติกมีหูจับอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาแบ่งปันก็คือว่าเราเปิดกระติกน้ำปุ๊บ ถ้ามีหูแบบนี้ มีหูกระติกพร้อม แล้วก็มีที่จับ ก็ให้เอาที่จับนี่ล่ะจ้ะ วางลงเกี่ยวกันกับหูกระติกนี่ล่ะค่ะ นี่ก็บ่ได้เปื้อนแล้วค่ะ บ่ได้เปื้อนลงพื้นซ้ำ ก็อยู่ข้างกระติกค่ะ ไปไร่ไปนาเราก็เฮ็ดจั่งซี้ได้เลย ถ้ามีหูกระติกน้ำค่ะ ปลอดภัยพร้อม บ่ได้เปื้อนขี้ดินพร้อมค่ะ ทีนี้บางคนอาจสงสัยว่า เอ๊ะ อยู่บ้านมันบ่ได้มีอั่นหูจับแบบนี้กลมๆแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นแบบ มันเป็นอั่นกระติกน้ำแบบอั่นเอามือสอด เคยเห็นบ่ค่ะ อาจจะมีอยู่หลายบ้านคือกันที่ว่ามันสิเป็นฝาเรียบ แล้วก็เอามือสอดแบบมือสอดแล้วก็ยกแม่นบ่ค่ะ อ้าว สิเฮ็ดจั่งใดติ เฮ็ดจั่งใดก็มีวิธีคือกันค่ะ ยกหูกระติกขึ้น จับมือเดียวเลยค่ะอันนี้ แล้วก็เอาฝา โทษเด้อค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ก็ได้ ถ้าผู้ใดบ่มีหูแบบนี้นะคะบ่มีหูบ่มีจุกแบบนี้ ถ้าเป็นแบบแบนๆ ก็ให้เอาฝาสอดใส่หูแบบนี้นะคะ เป็นไอเดียเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝาก เพื่อป้องกันได้หลายอย่างค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปกินเป๊ปซี่เย็นๆก่อนเด้อค่ะ เมื่อย <laughs> ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ